จะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานไทยลาว แห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ข้ามถนนมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามองนี้โอ้ไกลยาว มองไกลๆนี่ยาวนะสะพานไม่รู้ว่าได้กี่ ร้อยเมตรแล้วไม่รู้นู่นทางโน้นจะเป็นทางขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ไกลๆนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวความการจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นภาพระยะไกลหน่อยก็ไม่ถนัดเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมัยก่อนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทางเบี่ยงนะครับ อ้าวทีนี้มา ดูใกล้ๆหน่อยนะครับโน่นไกลๆทางขึ้นก็ ทางขึ้นฝั่งทางขึ้นเขาก็กำลัง รื้อ นั่งร้านออกนะครับเพราะว่าฝั่งทางเสาที่หนึ่งเสาที่สองเขา คงทำเสร็จแล้วนะครับเขากำลังรื้อนั่งร้านออกฝั่งทางท้ายตรงนู้นในไกลนู้นนั่นนะครับท่านผู้ชม ก็จะขึ้นมาข้างบนนี่เลยครับขึ้นมาข้างบน นี่เลยครับสะพานสูงห้าเมตรครึ่งนะถ้าเกินหน้านี้ห้ามผ่านไม่งั้นก็ชน คานสะพานเลยนะครับโอ้ห้าเมตรครึ่งนี่ก็สูงแล้วนะครับ ทีนี้ หลังจากเสร็จเสาที่หนึ่งที่สองเสร็จทีนี้ก็ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนู่น ก็เหลืออีกประมาณสามต้นนะครับสามต้นก็จะจบแล้วสำหรับบนพื้นดินนะครับก็เลยไป เลยเป็นแม่น้ำเลย เลยไปแม่น้ำเลยฝั่งไกลๆนู้นนะครับ เถิบเข้ามาใกล้ๆหน่อย จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ ถนนก็เปิดให้ใช้ตามปกติแล้วนะครับถนนสองบึงกาฬหนองคายนะครับ เปิดให้ทั้ง ผู้มี รถมีลาเลยขับผ่านกันนะครับบ่าวบึงกาฬก็ ขับผ่านเรื่อยๆประจำนะครับสำหรับตรงนี้นะ มาดูงาน ก่อสร้างสะพานไทยลาวนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬชอบสะพานนะครับทำยังไงสร้างยังไงเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับก็ดูกันนี่เข้ามาใกล้กว่าเก่าแล้วนะครับท่านผู้ชม เอามาใต้สะพานเลยนะครับ เข้ามาจากใต้สะพานเลย
สูงห้าเมตรเลย
อันนี้ใต้สะพานแท้ๆเลยสะพาน นี่เลยนะครับโน่น เขียนไว้นะครับ ห้าจุดห้า เมตรนะครับก็เมตรห้าเมตรครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สูงก็สูงนะ ตรงท้องนี่นะ ห้าจุดห้า เมตรนะครับจะตรงท้องตรงนี้นะสูงจากพื้นดินไปนะครับ ตรงท้องตรงนี้นะครับ ห้า จุดห้า เมตร รถ โดยสารปรับอากาศก็น่าประมาณสี่เมตรครึ่งประมาณห้าเมตรนะครับ ไม่ชนนะครับ โน่นไปหลังน้ำโขงโน่นเลยนะครับแล้วอีกสามต้นก็จบแล้วสำหรับฝั่งตรงนี้นะ งาน สะพาน เป็นปูนทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะน่าจะเป็นปูนทั้งหมดนะตรงคานนี้นะ ตรงไอ้อะไรเขาเรียกดูกงูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมยาวไปทางนู้น เลย ปีกออกมาอีกก็หนาตึ๊บเหมือนกันสำหรับคอสลอไม่งั้นรถก็วิ่งไม่ได้นะครับ แต่ท้ายนู้นไกลๆก็มองเห็นไกลๆตรงมีรถยกรถอะไรเขากำลัง รื้อนั่งร้านอยู่นะครับเสาที่หนึ่งที่สองกำลังรื้อนั่งร้านออกอยู่นะครับ
รถวิ่ง ใต้สะพาน
คงไม่ช้าไม่นานนะครับก็คงจะเสร็จไป ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเนาะนะใช่ไหม ตรงไหนเสร็จแล้วก็เสร็จมันคงไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เยอะ
เสร็จแล้วก็เสร็จไปเลยเสร็จไปนิดๆหน่อยๆตัวละนิดละหน่อยก็เสร็จอ่ะนะ คงไม่ได้หวนคืนกลับมาอีกแล้วนะถ้ามาเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะ <laughs> คง คงไม่ เพิ่มเติมมาตรงไหนอีกนะครับสำหรับ สะพานนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าทางขึ้น ขึ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่าบางการจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมกันครับอันนี้ก็ทางขึ้น ไม่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ได้สร้างไปสร้างความเสียหายให้กับใคร ครับ เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง ความกว้างของสะพาน สิบห้าเมตรนะครับท่านผู้ชมข้างบนนะทั้งซ้ายทั้งขวารวมปีกด้วยนะสิบห้าเมตรลองไปนึกดูกว้างขนาดไหนนะครับ กว้างมากๆเลย สำหรับ สะพานนะครับ มองเห็นก็มาดูแล้วไม่กว้างเอ๊ะบางบึงกาฬมันกว้างรถวิ่งได้สอง เลนไหมได้นะครับสองเลนแล้วก็ต้องมีตรงกลางด้วยนะครับสิบห้าเมตรลองนึกดูนะครับสิบห้าเมตรแต่สิบห้าเมตรก็คงจะมีช่อง ข้างละครึ่งเมตรนะครับหรือเท่าไหร่ เป็นฝั่งที่คนเดินนะครับ อันนี้มาถ่ายฝั่งทางเลยมาข้ามถนนมาไกลแล้วล่ะฝั่งทางน้ำโขงนะครับ ฝั่งทางน้ำโขงก็จะเป็นอย่างนี้กำลังกำลังจะเทปูนนะครับก็เทเหมือนกับต้นแบบที่โค้งเข้ามานะเดี๋ยวเขาก็เทแล้วตรงนี้นะครับวานั่งร้านเสร็จก็เทนะครับ วานั่งร้าน เหล็กเหล็กอะไรก็ต้องมีด้วยนะ รู้ว่าเหล็กใส่ยังไงเราก็ไม่รู้นะครับข้างใน ทีนี้ก็ลงไปโน่นเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ลงไปแม่น้ำเลยนู่นในไกลนู่นเลยครับท่านผู้ชมนะโน่นโน่นโน่น ลงน้ำโขงเลยครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ น้ำโขงก็ กำลัง กำลังจะเทคานนะครับ แต่ในลำน้ำโขงเขา <coughs> ไม่ได้ทำเองนะครับก็จะหล่อมาจากโรงงานแล้วก็มาประกอบเองเลยนะครับ น้ำโขงขึ้นสูงด้วยเท่านี้ เขากำลังทำคานสะพานหล่อคานสะพานนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ